แล้วซิปไม่ได้รูดน่ะ วันนั้นน่ะแม่ที่แม่ซื้อเลลีน่าเสร็จอ่ะแล้วซิปไม่รูดให้เรียบร้อยล่ะเออเลลีน่ามันช่วยเรื่องปรับสมดุลลำไส้กลิ่นน้องสาวอะไรก็ช่วยได้ เออ พี่พี่ตังทอนค่ะ วันนั้นนะคะที่ซื้อเลลีน่าเสร็จอะพี่เอาตังทอนเลยนะเพราะราคาหลักร้อยใส่แบงค์พันมาก็ต้องทอนอยู่แล้วค่ะ และขี้ตาน่ะ ตาขี้วันนั้นน่ะเออที่ซื้อเลลีน่าเสร็จอ่ะแล้วเขาก็จะคือขี้ต่ออะเออเลลีน่าช่วยเรื่องปรับสมดุลลำไส้ตกขาวตรงนี้ช่วยได้หมดเลยของผู้หญิง เงินร่วงแล้วน่ะ วันนั้นน่ะ อ๋อแม่เอามาแล้วไงที่ซื้อเลลีน่าไงตัวนี้ดีมากเลยหนึ่งกล่องอะฉีกชงปากคุณรสเดียวว้ายว้ายว้ายเลลีน่าถูกขนาดนี้เลยเหรอโอ้แล้วกินดีจริงด้วยรอดมาเอ๊ะอะไรติดที่คอน่ะอ๋อวันนั้นไม่ติดคอ อันนี้กินได้เลยมันแค่กรอกปากกินแล้วกินได้เลยแม่ ไม่ต้องกลัวติดคอมันจะเป็นแคปซูลเออเออแมลงอะไรติดหน้า ตรงนั้นน่ะแม่ อ๋อไม่มีเพราะแม่ซื้อเลลีด้าไปกินแล้วใช่ไหมล่ะมันช่วยปรับสมดุลลำไส้ได้ดีมาก ตัวโคงตัวขาวช่วยได้ถุงจะขาดแล้วน่ะ วันนั้นไงที่แม่ใส่เลลีน่าถุงมันจะขาดตัวนี้ช่วยเรื่องปรับสมดุลลำไส้กลิ่นปากน้องสาวคนท้องประจำเดือนช่วยได้หมดเลยมันเลิศโอเค ขายยังไงอ่ะ
ไหนคะ ตัวละร้อยค่ะ
เอาเหรอทำไมขายแพงจังเลยอ่ะ ไม่แพงนี่ไงเลลีน่ามันช่วยปรับสมดุลลำไส้ตกขาวของผู้หญิงด้วยเออ.